ความเชื่อความศรัทธาสำคัญที่สุดไม่มีที่เหลือไม่มีอะไรหรอกครับ
มิติมูมิติใหม่ค่ะก็คุณตันมีบ้างไหมคะ
แต่ถ้าเราเชื่อไง ศรัทธาปุ๊บมันก็เกิดปาฏิหาริย์ได้เกิดพลังได้
สวัสดีค่ะ มิติมูมิติใหม่ของตรงหัวเดลี่ค่ะ วันนี้นะคะที่จะพามาพบกับบุคคลที่สำคัญมากคนหนึ่งค่ะ และเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยของเราค่ะ คุณตัน ภาสกรนทีหรือคุณตันอิชิตันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตกลงลิชี่หรือริชาร์ด
ลิชชี่ค่ะ
ลิชี่นะลิชี่ก็ชี่
หนูเป็นน้องใหม่นะคะ
น้องใหม่โอเคลิชี่ก็ลิชี่
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะที่จะพา มาพบกับคุณตันใช่ไหมคะ นักธุรกิจหลายคนค่ะที่เริ่มมือใหม่เนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าจะทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ ชี่เลยอยากให้คุณตันเนี่ยลองเล่าว่าตั้งแต่แรกเลยเริ่มจากศูนย์ของคุณตันเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากความจน <laughs> ก็เลยศูนย์ <laughs> ก็ลูกไม่หล่อพ่อไม่รวยนะก็เรียนน้อยด้วยมันก็จนด้วยใช่ไหมแม้คือก็คงไม่มีใครอยากจนแล้วก็คนทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จอยากมีเงินใช่ไหมอันนั้นก็คือแต่ว่าเราต้องมีความฝันนะ ผมจนยอมรับเลยตอนเด็กๆก็ไม่มีบ้านอะไรเงี้ยเนาะเช่าบ้านอยู่เงี้ยก็เคยคิดว่าวันหนึ่งเราต้องมีบ้านของตัวเองมีรถของตัวเองนะแล้วก็มีเมียของตัวเอง <laughs> เข้าไปของตัวเองฮะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราแบบ เรามีเป้าหมายไง ถ้าเราไม่รวยไม่มีทุนเดิมของพ่อแม่เราก็ต้อง ประหยัดทำงานขยันแบบบ้าคลั่งใช่ไหม
ค่ะ
หาความรู้ใส่ตัวเองอย่างบ้าคลั่งทุกอย่างบ้าคลั่งเต็มที่บ้าคลั่งมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จผมก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆหรือเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่เริ่มจากศูนย์แล้วผมก็ บ้าคลั่งนะที่จะทำงาน หรือทำธุรกิจหรือว่าจะสร้างธุรกิจใหม่เนี่ยทุกอย่าง ก็ เกิดจากการ พยายามหลายๆเท่าของคนอื่นๆนะถ้าแบบว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับจริงๆแล้วถ้าเราไป ศึกษาประวัติศาสตร์ของคนที่แบบ ไม่ได้มาจากพ่อแม่รวยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็มีความ พยายามสุดๆขยันสุดๆประหยัดสุดๆทำงานเต็มที่เรียกว่าบ้าคลั่งบ้าทำงานเราจะเห็นแล้วว่ามีคนบ้าทำงานเยอะนะครับ
อ๋อมีวันหยุดไหมคะส่วนมากเนี่ยคนจะคิดกันว่าต้อง7 วันเลยหรือเปล่าในการแบบว่า
อ๋อก็จริงๆมากกว่า7 วันอีกนะครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปดูคนที่ เริ่มจากศูนย์ส่วนใหญ่ตอนเริ่มต้นนะครับช่วงที่เขาบุกเบิกเนี่ยไม่มีใครมีหยุดหรอกมีแต่แบบทำงาน เต็มที่บางคนก็ นอนวันละ 2-3 ชั่วโมงก็มีนะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าบางคนที่เขามีเป้าหมายแล้วอะในการที่เขาแบบหวังไว้สมมตินะอย่างที่หวังจะเปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำแต่ถ้าเกิดว่ามีจุดที่แบบกำลังคิดฝันกำลังสู้เลยเพื่อที่จะเปิดให้ได้เนี่ยมันมีจุดที่แบบเราจะเปลี่ยนมีปะคะจุดเปลี่ยนที่แบบเราท้อเราแบบไม่อยาก
ก็เริ่มจากเราก่อนนะสมมติว่าเราจะเปิดโรงเรียน
แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนไปอีกอันนึงอย่างเงี้ย
เราจะมีโรงเรียนเปิดว่ายน้ำเราก็ต้องว่ายน้ำเก่งถูกไหมก็เหมือนกับโตโน่นะว่ายน้ำข้าม
ใช่
<laughs> ฝั่งใช่ไหมสมมติเราเป็นโตโน่ตอนนี้เราเปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำได้อะไรใช่ไหมก็เราก็สร้างอะไรที่แบบคนสนใจแล้วคุณก็ยอมรับในตัวเราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขามีความเชื่อมันก็เกิดได้ความเชื่อปุ๊บมันก็ทำทุกอย่างสมมติผมมีความเชื่อแล้วผมอยากจะเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งที่สุดของประเทศไทยเนี่ยผมก็ต้องแบบมันก็ยังทานอยู่นะทุกคนนะสมมติว่าตอนนี้ผมบ้าคลั่งในการว่ายน้ำออกกำลังกายหุ่นผมผ่านมาอีกนะปีหนึ่งนี่ผมแบบเหลือ60กิโลครับตอนนี้80ใช่ไหมแล้วผมแข็งแรงไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นว่านักว่ายน้ำเก่งๆคนหนึ่งก็ได้ครับถ้าเรามีความเชื่อไง
ค่ะ มีหลายคนแน่นอนค่ะที่กำลังเกิดเหตุการณ์นี้อยากที่จะทำอันนี้แล้วพอสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันยากเกินไปเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายจนกลายเป็นมีเป้าหมายประมาณ 6-7 อย่างอย่างเงี้ยเรียกว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนปะคะเลยไม่ประสบความสำเร็จ
ถูก ต้องคือ จะบอกว่าห้ามเปลี่ยนก็ไม่ได้นะบางทีเราอยากเป็นอะไรแต่อย่างนึงพอลงมาจากพักหนึ่งแล้วเราค้นพบว่าเราไม่ใช่แน่ๆเราก็เปลี่ยนได้แต่คำว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนก็เหมือนมีแฟนแหละเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหรือว่าเราแต่งกันแล้วเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเลิกกลายเป็นนิสัยไปแล้ว ไม่ใช่เป้าหมายนะมันกลายเป็นนิสัยไม่ดีที่ชอบเลิกท้อแท้หน่อยเดียวก็หาข้ออ้างแล้วเราก็เลิก มันไม่ไหวจริงๆเราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะดันทุรังไปทำบางทีก็ไม่ได้แต่ก่อนที่เราจะเลิกนี่เราต้องแบบก่อนที่เราจะทำเลยเราต้องคิดให้ดีซะก่อนนะ
แล้วถ้าเกิดเราท้อมากๆค่ะเวลาเราจะสร้างธุรกิจอะไรมันท้อมากๆเลยไหนจะทะเลาะกับคนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยไหนจะแบบ เงินไม่พอ support อย่างเงี้ยอันเนี้ยสำคัญมากเลยเงินไม่พอ support แต่ว่าฝันไกลมากอีกอันนึงคือหุ้นส่วนเราตอนแรกโอเคมากตอนหลังก็ไม่ค่อย work อันเนี้ย
โอเคอันนี้
มันควรจะทำยังไง
<coughs> เป็นเรื่องจริงครับแล้วก็เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะธุรกิจมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไงพอวันหนึ่งเราก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วบางทีเราก็ไปโทษแต่ฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวเขามีเหตุผลของเขาเรามีเหตุผลของเราแต่ว่าเหตุผลเราไม่ตรงกันหรือไม่เข้าใจกัน โทษต้องโทษตัวเองครึ่งหนึ่ง นะแล้วก็เราก็ปรับตัวของเราเองด้วยอย่าไปหวังแต่ฝั่งตรงข้ามแก้เขาว่าแก้ยากแก้ตัวเองแก้ง่ายกว่าใช่ป่ะงั้นถามว่า เราเจอปัญหาอย่างเนี้ย ให้ถามตัวเองแล้วถามว่าเราลำบากจริงๆมันมีวิธีทำให้เราหายท้อได้นะ ความคิดความเชื่อสำคัญมากๆนะถ้าเรามีความคิดเขาเรียกว่า เขาจะใช้คำว่า ทัศนคติใช่ไหมแม้สิ่งที่มีอยู่เราดีที่สุดแล้วมันก็จะทำให้เราไม่ท้อเราอย่าท้อไม่ยากครับเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาทำไมเราต้องเป็นคนไทยน่าจะเป็นคนจีนตอนนี้นะคุณไม่คิดตอนจีน30 ปีก่อนเขาก็ลำบากใช่ไหมเราอยากจะเป็นคนเวียดนามอ๋อมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไง เนี่ยเราเป็นนี่แหละครอบครัวเราดีที่สุดแล้วพ่อแม่เราดีที่สุดแล้วสามีเราดีที่สุดแล้วลูกเราน่ารักที่สุดแล้วอย่าไปเทียบกับลูกสามีข้างบ้านโอ้ยเขารักกัน เขาดีใจเลยใช่ปะเขาตบกันเราไม่เห็นเฉยๆงั้นสิ่งที่มีอยู่กับเราดีที่สุดแล้วแต่เราไม่ยอมอยู่กับที่นะเรามีเป้าหมายที่จะเดินไปข้างหน้าแค่นี้แหละนะไม่ต้องคิดมาก
คือดีมากคือ
อันนี้ตัวเราเองเลยใช่ไหมที่พูดทั้งหมด
ใช่คือใช่ที่คุณหนูพูดคือตัวหนูหมดเลยคือหนูอยากรู้หนูก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่ผมก็รู้สึกได้ว่าที่คุณพูดคุณพูดมาจากตัวเราเองเลย
มันคือหนู ใช่แล้วหนูอะตอนแรกที่รู้สึกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จต้องมาจากเป้าหมายแต่อย่างหนึ่งเลยพอฟังคุณตันอะอย่างแรกที่รู้สึกเลยคือมาจากทัศนคติข้างในด้วย คือความคิดที่แบบ การที่จะมองสังคมมองคนมองที่ทำให้เรารู้สึกไม่ท้ออ่ะเหมือนตอนที่รู้สึกท้อจากการทำธุรกิจนะคะที่ก็รู้สึกว่า มองแค่มุมเราไม่ได้มองมุมคนอื่นเลยแต่พอฟังคุณตันอ่ะที่รู้สึกว่ามันมีมุมคนที่แบบเอ้ยเขาก็แย่เหมือนกันน่ะแต่คือเรามองว่าเอ้ยฉันแย่ที่สุดในโลกละจนฉันก็แบบอันเนี้ยชอบกันหมดเลยตอนแรกที่ทำสคริปต์ไปใช่ไหมคะทุกคนอ่านหมดทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ชอบมากเลยอ่ะเอามาจากไหนชี่บอกว่าเอ้ยชี่ดู
แย่กว่าเราอีก ไม่
Facebook คุณตันนะแล้วมีอันนึงค่ะกฎคือการไม่มีกฎ
คือไม่มีถูกกับผิดนะบางคนชอบระเบียบกฎนะกฎเกณฑ์มันทำให้เราแบบ สมมติบอกว่าเราจะคิดอะไรเราจะทำอะไรอ่ะห้ามนู่นห้ามนี้ห้ามนี่ห้ามนู่นมันทำให้เราคิดต่อไม่ได้เลยไงงั้นคือกฎของผมคือห้ามมีกฎอย่าเพิ่งไปคิดปัญหาไอ้นี่มันมีปัญหานี่มีปัญหาอย่างนี้จะมีปัญหาอย่าเพิ่งคิดปัญหาคิดไอเดียคิดสิ่งที่เราอยากทำก่อนแล้วปัญหาตรงนั้นไปแก้เอา นะ คุณทำแต่ว่าเราก็มาเจอว่านี่เป็นอุปสรรคเราค่อยๆแก้แต่ว่าเราอย่าเอาทั้งหมดเพราะสิ่งที่กฎทั้งหมดเลยขึ้นมามันทำให้เราคิดไม่ออก
แล้วมี3ข้อไหมคะอยากได้เคล็ดลับ3ข้อที่ทำให้ประสบความสำเร็จของคุณตัน
ต้อง3ข้อด้วย
ใช่ต้อง3ข้อแค่3ข้อเท่านั้นเลย
3ข้อ คราวนี้บ้าไงบ้าข้อเดียวก็จบแล้วไง
บ้า ข้อแรกนะคะบ้า
บ้าไม่ใช่บ้าแบบคนบ้านะบ้าข้างที่จะทำอะไรไงใช่ป่ะแล้วผมว่าอีกอันหนึ่งนะที่ผมอยากให้คุณประสบความสำเร็จคือเราจะขยันแค่ไหนเราจะประหยัดแค่ไหนเราทำงานแค่ไหนเรามีเงินแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะจริงนะครับไม่ต้องเก็บ อันนี้ผมพูดแล้วบางคนงงเอ้ยต้องประหยัดให้ประหยัดแล้วเราเก็บเงินไว้อะไม่ให้เก็บเอาไปใช้ สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จคือประสบการณ์ กับ connection ใช่ไหมถ้าเราอยู่บ้านคบเพื่อนเดิมๆนะเรามีเงินเดือน10,000นะ15,000เราใช้10,000เหลือ 5,000 เก็บให้ตายก็ไม่รวยนะ5,000เนี่ยเราออกไปกินข้าวนอกบ้านไปเที่ยวต่างประเทศมั่งสะสมไว้ไปดู โลกดู นะธุรกิจมีเพื่อนไปเรียนไปอ่านหนังสือนะใช้เงินแล้วเราได้ความรู้เหมือนคลองอะนะเราก็ขุดคลองให้ถึงว่างๆเราขุดคลองให้ใหญ่ถึงแม้ฝนไม่ตกแต่คลองเราใหญ่มากๆวันหนึ่งฝนตกน้ำท่วมนะมีพายุเข้ามาเรารับน้ำได้เยอะเราก็ผ่านวิกฤตได้งั้นคือเราอยู่กับที่อย่าคบคนเดิมๆกินข้าวกับคนเดิมอยู่ที่บ้านทุกวันนะออกไปข้างนอกบ้างไปเที่ยวบ้างไปต่างประเทศบ้างมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะว่าจากรอบๆที่เราเห็นจากเพื่อนจาก connection เพราะจริงๆความสำเร็จไม่ได้มาจากเราอย่างเดียวบางทีมาจากสิ่งแวดล้อมด้วย
สิ่งรอบข้าง และ3ล่ะคะอันแรกคือบ้าให้สุดอันที่2คือเปิดหาประสบการณ์ใหม่ๆจากคนรอบข้างอันที่3
นะ ไม่ต้องกลัวคือทุกคนก็ประสบความล้มเหลวทั้งนั้นไม่ใช่เราคนเดียวบางคนกลัวล้มเหลวมากนะเราอย่าไปกลัวนะทุกคนต้องคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วอะ ตอนหลังๆอาจจะมีเด็กสัมผัสแต่เรื่องประสบความสำเร็จจริงๆเบื้องหลังเขาอะเขาก็แพ้หรือล้มเหลวหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวความแพ้ว่า
แพ้มาบ้าง
อย่ากลัวความล้มเหลวนะครับ
ต่อมาเรามาเข้าเรื่องที่ทุกคนรอคอยค่ะ
อันนี้ยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึง
อันนี้เราคุยไปตั้งนานนะหมดเวลาแล้วนะ
มีค่ะ อันนี้คือเข้ากับรายการเรามากมิติมูมิติใหม่ค่ะก็คือส่วนมากใช่ไหมคะนักธุรกิจเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จเขาก็จะดูฮวงจุ้ยมีของขลังเกจิอาจารย์เลื่อมใสอย่างงู้นอย่างนี้คุณตันมีบ้างไหมคะ
คุณมาตึกทีวันเมื่อกี้คุณเดี๋ยวขอกลับคุณไป สำรวจดูว่าที่นี่มีตั้นสันเจ้าไหมมีพระพรหมไหมคือ สรุปว่าที่นี่ไม่มีได้อย่างเขาแล้วแต่ความเชื่อเชื่อแล้วสบายใจเชื่อแล้วมีพลังก็ทำไปเถอะแต่ผมไม่มีผมเชื่อ สัตว์
แล้วมีพระอาจารย์อะไรอย่างงี้ไหมคะพระอาจารย์ที่หาบ่อยๆหรือว่า
ผมเคย ไปหาท่านวอมาจากความเชื่อหรือความศรัทธาในวิถีการพัฒนาผมเอางั้นผม
ค่ะ ท่านววชิระเมธีใช่ไหมคะ
ไม่เชื่อ ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปพบท่านวอเลยคือตั้งแต่โควิดแล้วไม่ได้ไปเลยใช่ไหมเลยหายไปหลายๆปีจริงๆผมไปผมชอบท่านพัฒนานะครับนะแล้วก็สอนไม่ได้มาทางแบบวัตถุมงคลนะ
อ๋อ
ผมไม่มาทางนี้เพราะผม
มาเครื่องรางไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นแนวสอนคติธรรม
ไม่มีพระองค์ คติธรรมใช่ใช่ผมชอบวิธีคิดวิธีการสอนวิธีที่ท่านทำให้เป็นตัวอย่างอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวจะไปหาท่านวออีกไหมคะ
ต้องขออภัยเลยท่าน <laughs> พระอาจารย์ผมไม่ได้ไปพบมาตั้งแต่โควิดเลยครับก็สมัยก่อนก็ปีหนึ่งผมไป 2-3 ครั้งแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับท่าน
และสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะคะถ้าเกิดว่าเขาอยากที่จะมี พระหรือว่าอยากจะเข้าหาพระเพื่อที่แบบเวลาท้ออะไรอย่างเงี้ยแนะนำไหมคะ
ก็ดีครับวัดไหนพระไหนก็ได้แล้วแต่คืออยู่ที่ความเชื่อไงถ้าคุณศรัทธาความเชื่อความศรัทธาสำคัญที่สุดไม่มีที่เหลือไม่มีอะไรหรอกครับ
แล้วตอนนี้นี่คุณตันหรืออิชิตันมีโครงการอะไรใหม่ๆให้เราติดตามไหมคะ
อิชิตันก็มี product ใหม่ๆไง
อันนี้ป่ะคะ
โครงการใหม่ๆไม่มีอันนี้ตันซันซูครับบางคนบอกว่าตันสั่งสู้คุณไม่ได้เกี่ยวกันคุณไปสั่งมันสู้
ตันสู้ใช่ใช่
มันบังเอิญเฉยๆครับจริงๆตอนแรกเราจะทำแบบเป็นน้ำอัดลมนะครับเป็นน้ำโซดาที่
ใช่ ค่ะ
มีรสชาติเป็นโยเกิร์ตหรือว่าเป็นครีมเบียร์มันโซจูบอมอะไรเงี้ยตันซันซูแปลว่าน้ำ
ค่ะ
อารมณ์ น้ำซ่า
อ๋อ ดื่มแล้วซ่า
ตันซัน ซูเคยแปลว่าซ่าตันซันแปลว่าน้ำ
หนูกิน
ก็เลยเราไม่ได้ทำแอลกอฮอล์อยู่นะครับเราก็อย่าทำ <coughs> น้ำอารมณ์แต่ว่าก็แบบเด็กเด็กวัยรุ่นนะเนี่ยหลานๆผมก็อยากกินโซจูแต่ก็เขามีแอลกอฮอล์อันนี้มันไม่มีแอลกอฮอล์
ดีนะทานได้ทุกคนเลยอ่ะ ชอบตรง ชอบตรงไม่ น้ำตาลศูนย์สำคัญกับหนูใช่ไหมคะ
เหมาะ ใช่ใช่ไม่มีน้ำตาล <coughs> โอเคก็มีสินค้าใหม่นะครับโครงการใหม่ๆก็ไม่มียังไม่มีครับมีก็จะบอกแล้วกัน
เหมาะกับหนูเหมาะกับหนู เหมาะมากค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ตรงหัวเดรี่อยากได้คำคมจากคุณตันเพื่อที่ทำให้มีแรงฮึกเหิมสำหรับคนที่ดูอยู่
คำคมอีกแล้วเหรอครับไอ้เมื่อกี้ที่พูดไปยังไม่คมอีกเหรอ
ใช่คำคม ไม่เอาคมกว่านี้เอาให้สำหรับเฉพาะตรงหัวเดลี่เลยเนื่องจากจะปีใหม่แล้วจะปีใหม่แล้ว
ขอมีด เอามีด มาหนึ่งจะได้คมหน่อย
อยากแบบได้คำอวยพรอะไรให้แฟนๆตรงหัวเดลี่หน่อยค่ะ
โอเคได้ก็ โควิดก็ผ่านมาแล้ว3 ปีใช่ไหม ตอนนี้ก็กำลังจะดีอยู่แล้วเอาอย่างนั้นกันถ้าไหนๆก็อยากได้กำลังใจนะครับมันกำลังมาแล้วครับตื่นขึ้นมาเถอะถ้าคุณยังนอนอยู่หรือคุณยังท้อแท้ลุกขึ้นมาสู้ครับเงินกำลังมาลอยอยู่ในอากาศรีบออกไปคว้ารีบไปคว้าโอกาสครับก็ทุกคนมีโอกาสแล้วโอกาสมาแล้วนะครับอย่ารอนะว่าเมื่อไหร่จะดีกว่านี้ไม่มีฮะก็แบบนี้แหละดีที่สุดแล้วสู้ๆแล้วกันนะลุกขึ้นมาสู้ทุกคนครับ
สู้ๆค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณตัน
สวัสดีครับตกลง
วันนี้หนูก็ได้แล้วก็แฟนๆก็ได้ด้วย
ตันสั่งให้สู้ <laughs> ตันสั่งสู้
ใช่ค่ะ จำไว้นะคะตันสันให้สู้ค่ะ
ตันสั่งสู้
มิติมูมิติใหม่ของตรงหัวเดลี่ค่ะ
ครับตันสั่งสู้ <laughs> งงมาอย่างไรก็ตันสั่งสู้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่เมื่อวันนี้มีข่าวบอกว่าตันสั่งสู้ก็บอกตันสั่งสู้บอก